วัย
Trendsetter
แน่อากาศดี สวัสดีค่ะทุกคน Trendsetter กับซีในตอนนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับบรรยากาศที่ตลบอบอวลไปด้วยความรัก ในวันนี้ต้องพูดคำว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงของเดือนแห่งความรัก และวันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักเลยจริงๆ เชื่อว่าคุณก็ต้องมีความรักสักแบบแล้วนะในวันนี้ซีเชื่อว่าความรักของซีน่าจะเป็นเสียงเพลง แล้วก็เจ้าของเสียงเพลงแห่งความรักเนี่ยลอยมาแต่ไกลเลยค่ะ เราไปดูดีกว่าว่า Trendsetter ของเราในวันนี้ จะบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักในแบบไหนบ้างค่ะ ตามซีมาเลย ใครนะ
ช่วง Ring the Bell
ที่ฉันคอยถามเธอบ่อยๆห่วงใยและส่งข้อความบ่อยๆถามว่าเธอเป็นอย่างไร เธออยู่ที่ไหน ในวันนี้เธอทำไร เหนื่อยไหมเธอกินอะไรบ้างหรือยัง
สุดยอดเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่นก็คือวง thirty-eight years ago นั่นเองค่ะ แต่หน้าตาดูเพิ่ง สิบเก้า ปีเองทำไมชื่อวงตั้ง สามสิบแปด ปีที่แล้ว นั่นน่ะสิคะ เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างในดีกว่าค่ะ เผื่อหลายคนจะมีความรักกับเขาบ้าง <laughs> มาเลยเชิญค่ะ
เธอรู้สึกไหม กับแววตาที่ว่างเปล่าเธอรู้สึกไหม อยู่ใกล้กันแล้ว มันยิ่งเหงา เพราะอะไร เป็นเหมือนกันบ้างไหม มันเกิดอะไร กับเธอและฉัน
เอาละค่ะ หลายคนก็คงจะรู้จักแล้วถ้าเกิดว่าดูผ่านทาง YouTube นะคะว่า thirty-eight years ago เนี่ยเป็นวงที่ร้อง cover น่ารักหวานใสขนาดไหนนะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้กลายเป็นมากกว่าคำว่า Net Idol เป็น Trendsetter คนนำเทรนด์
เรียกได้ว่าใช่ค่ะ
ภูมิใจ
ต้องขอบคุณนะคะที่มอบคำนี้ให้นะคะ
อืม
<laughs> ครับ
ก็รู้สึกว่าก็เหมือนเขามีเราเป็นแรงบันดาลใจ
ก็
ไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เจอกันยังไงอะ
เจอกันจาก
เจอกัน
งานโรงเรียนค่ะ ที่เป็นเรียนเปียโนพี่อมยิ้มเป็นครูสอนที่นั่นค่ะ แล้วก็มีวันหนึ่งก็ได้มาประสบพบเจอกันค่ะ
อ่า คือมาทำเพลงยังไงอะ
ก็หลังจากนั้นประมาณสองสามปี
จุดเปลี่ยนแรกก็คือ
ผมปิดเทอมครับไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยเห็นน้องพีชเขาอัดคลิปตัวเองร้องเพลง
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปถามว่าเฮ้ยพีชเราลองทำวงกันไหมปิดเทอมไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย
โอ้คำ
ใช่
พี่
ถามทำคลิป
ใช่ค่ะจุดเปลี่ยนแรก
ใช่พี่ก็บอกว่าโอเคเลยได้ว่าง
อืม
ใช่เป็น
อีกวันหนึ่งเลยฮะมาเจอกันแล้วก็ทำคลิปเลย
แล้วก็บังเกิดเพลงแรกคลิปแรกขึ้นมา
ใช่ค่ะและสถานที่ก็เป็นสถานที่ที่เจอกันค่ะ เป็นสถานที่ที่
โรงเรียนที่สอนนะ
โรงเรียน โรงเรียนดนตรีนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ของเราวงอะไรครับ
The thirty-eight Years Ago ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มันคือวง
เราเรา
thirty-eight years ago มันตั้งแต่แรกเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
คือตอนแรกเราเราอัดคลิปกันผมก็เลยพูดกับน้องพีว่า
เออ
เฮ้ยมันมันต้องมีชื่อวงดิ
นานแล้ว
ชื่อแก่ๆแบบสามแปดปีที่แล้วทำไมอ่ะ
พี่เสนอชื่อแรกครับ
เออ
อมยิ้มพีอมยิ้มพี อมยิ้มพี ผมแบบโอ
เอาชื่อสองคนไป้เลย
ย
ชื่อแบบ
ชื่อพีชมากอ่ะ
ชื่อง่ายมาก
ผมก็เลยว่าไม่เอาอ่ะไม่เอาเราเปลี่ยนชื่อเราก็เลยลองปรึกษากันว่างั้นเราเอาอายุมารวมกัน
ไม่ผ่านเหรออันเนี้ย
เสนอพี่อมยิ้มไปว่าเอ้ยมีคำว่า ago ด้วยสิเหมือนมัน มีความหมายว่าเฮ้ยวงเรามันเกิดมาเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้ว เป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ้ยพี่อมยิ้มอายุ
อืม
ยี่สิบสอง เราอายุยี่สิบใช่
สิบหก
ยี่สิบสองกับสิบหกเอ้ยจุดนี้เราได้เริ่มวง
อ่ะ ตอนนี้แฟนเพจคนกดไลค์เท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้ล้านสามครับ
โอ้โหเยอะมาก
แนวความคิดของคำว่า trendsetter รู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้
ผมว่าไม่ต้องเป็นคนที่ทรงพลังและสามารถที่จะคิดอะไรแปลกใหม่จากคนอื่น
แล้วก็อาจจะแบบว่าค่อนข้างมี
อืม
impact สูงต่อคนคนอื่น
อืม
นะคะ
ส่วนตัวเราคิดว่าอะไรในตัวเราที่มันเป็น trendsetter
ผมว่าความเป็นธรรมชาติครับ
อืม
ความธรรมชาติของเราสองคนเวลาเราเล่นเนี่ยคือผิดก็ผิดอ่ะก็ขำๆกันในคลิป
อืม
ผิดก็ผิดนะคะ
เอาใหม่
มันคือธรรมชาติ
ใช่ครับแล้วแล้วมันมันกลายเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้คนอื่นเข้ามาหาเรา มันมันเหมือนความฝันตอนเด็กมันกลายเป็นจริงเลยฮะเมื่อตอนเด็กเราเคยดูศิลปินที่เราชอบในทีวีแล้วเฮ้ยเราอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างเราอยากจะมีเพลงของตัวเองที่เราทำเนี่ยเปิดตามวิทยุ
อืม อืม
อยากมีเราอยู่ในโทรทัศน์อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอวันหนึ่งเราเราได้ทำแบบนั้นด้วยมันมันกลายเป็นความจริง
อืม
มันรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งมาก
ใช่
ก่อนจะเป็น Trendsetter ได้ก็น่าจะต้องมีไอดอลเป็น Trendsetter มีใครที่เป็นไอดอลแล้วบ้างไหมคะ
ค่ะ
จริงๆมีไอดอลสำหรับผมนะฮะมีไอดอลท่านหนึ่งที่ผมเคยพูดกับตัวเองตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตเขาคือพี่สแตมป์อภิวัฒน์
อืม อืม
ผมเคยดูคอนเสิร์ตเขาแล้วก็ผมก็ยืนอยู่ล่างเวทีผมก็พูดตัวเองว่าเฮ้ยอยู่วันหนึ่งอ่ะผมจะอยากขึ้นไปอยู่คู่กับเขาบ้าง
เออ อยากยืนคู่เลยนะ
มันก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมแบบเชื่อมั่นว่าทางเส้นนี้มันมันสนุก
ของพีทค่ะก็มีพี่เบิร์ดธงชัยค่ะ
ทำไมเป็นพี่เบิร์ดอ่ะ
ตอนนอนค่ะคุณแม่เขาจะแบบว่า
เปิดเพลงพี่เบิร์ดให้ฟังเหรอ
ใช่ค่ะแล้วคือบางวันแม่ไม่เปิดค่ะจะนอนไม่หลับแล้วก็จะร้องไห้ Trendsetter อ้าว Trendsetter Trendsetter ค่ะ
ไหนๆก็เป็น Trendsetter แล้วก็ต้องมีตัวช่วยที่อวยให้เราเนี่ยทำงานง่ายขึ้นและเป็น Trendsetter ได้ง่ายขึ้นเผื่อหลายๆคนที่กำลังดูเราอยู่
ครับ
จากการที่เขาเป็น follower มาตลอดเขาอาจจะคิดขึ้นมาเฮ้ยเป็น Trendsetter บ้างดีกว่า มีแอปอะไรที่ช่วยเขาได้บ้างไหมคะในการทำเพลง
มีครับผมเล่น SoundCloud มันเป็นเหมือนกับเราหา reference ในการแต่งเพลงหาไอเดียใหม่ๆเวลาเราแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเพราะมันเป็นแอปที่แบบมีเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเต็มไปหมดเลยคนก็
เกี่ยวกับเสียง
ใช่ครับ
จะมาอัดเสียงอย่างงู้นอย่างนี้
แล้วก็มีศิลปินที่มีชื่อเสียงอัปโหลดผลงานให้เราฟังเยอะมากหาฟังเรื่อยๆแล้วก็เออเอาไอเดียตรงนี้มาแต่งเพลง
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงสุดท้ายค่อยมาฝากข้อคิดในแง่ของความเป็น Trendsetter นะคะแต่ในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปเล่นเกมเทรนดูก่อนนะคะว่า thirty-eight years ago จะถูกแกล้งอะไร ป่ะ เล่นไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เดาได้อันงั้นให้หยอดเอาตังค์ไปหนึ่งอัน
ได้เลยค่ะ
หยอดเลย
ถึงเราต้อง
ไหนดูสิโอเค เอาเป็นว่า Trendsetter ของเราจับไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะดูสิโอ้ ง่ายมากๆเลยและดูสะดวกอุรามากน่าจะทำได้สบายๆแล้วมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการว่า Trendsetter เราจะโดนแกล้งอะไรบ้าง
ใครๆก็รู้ iPad ต้องมีสอดใส่ ใครๆก็เห็นสายไฟกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้ามี wireless ต้องมีเราเตอร์ส่งกันมา ไม่ต้องท
มหาก็เพราะว่าของมันคู่กัน
กัน คู่กัน
คู่กัน ไม่ต้องแปลกใจที่ฉันไปไหนอยู่ไม่ห่าง อยากอยู่ข้างๆเธอไปเสมอ ขออยู่เป็นคู่เคียงกันตลอดไปได้ไหมเธอ ตั้งแต่แรกเจอก็รู้ว่าเราน่าคู่กัน
คู่กันคู่กันคู่กัน
ใครๆที่ดูก็บอกคู่เราน่ารักดี เพราะเธอน่ะมีความสุขเมื่ออยู่ข้างๆฉัน เธอเป็น Wi-Fi หรือต่อความรักเราเชื่อมกัน แต่อยู่ใกล้กัน ทุกวันก็คงสวยดี สวยดี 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 ปะปะรับปะ ดาดาดา คู่กัน
เย้ เพราะจังเลย ช่วงสุดท้ายในการจับกาชาปองขึ้นมานะคะ โจทย์ของวันนี้ก็คือ
ฟ้าครึ้มครึ้มฝนมันก็ตก โอ้ ฝนมันก็ตกและก็ตก และก็ตก อยู่อย่างนั้น ฟ้าครึ้มครึ้มฝนมันก็ตก ตก ตก ฝนตกสกสก หนุ่มสาวชาวเขาเราก็ไป จับกบ โอ้ ฟ้าครึ้มครึ้มฝนมันก็ตกโอ้ ฟ้าครึ้มครึ้มฝนมันก็ตก ก็ตก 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 ฝนตก
แปลงเสียงกับเป็นเพลงใหม่เลยทีเดียวนี่ต้องใช้ความความคิดสร้างสรรค์สูงมากเหมือนกันเนอะ
ถูกต้องค่ะ โหครีเอทีฟมากค่ะสดสด
Improvisation สุด
ถูกต้องค่ะวิชานี้
ถ้าอย่างนั้นก็สมแล้วกับการเป็น Trendsetter ค่ะเพราะฉะนั้นซีก็จะขอมอบของที่ระลึกจากทางรายการให้ค่ะนี่เป็นตุ๊กตาที่พิมพ์จากเครื่องพิมพ์สามมิตินะคะเพราะฉะนั้นก็จะมี
โอ้ โห
ตัวเดียวในโลกจากทางมินอคคิโอสนับสนุนมานะคะก็เป็นหน้าตาของ
โอ้ โหขอบคุณมากเลยค่ะ
ทั้งคู่ขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณ
ๆครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กดไลค์รัวๆให้ปิดท้ายด้วยเพลงแบบแนววาเลนไทน์ขอเพลงเลยหวานแหววสุดๆเลยได้ไหม
แต่งสดไหมคะ
เพลงสด
อืม
อ่ะได้
อ่าได้
มีไหม
โอ้ยยากเลย
เขาแต่งกันยังไงอะแต่งสด
หนูก็ไม่รู้ค่ะมันมาเองค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ด้นเหรอด้น
ใช่โดนสดค่ะ ความรักที่มี อยู่ ความรักขอให้มีความสุขใน